เมื่อกี้ผมเกือบซื้อ สองสามพันอะแปดร้อยอะไรซื้อเลยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ซื้อแล้วเอาเลยไม่รอครับเอาเลยอะไรเอาแล้วนี่ครับมาแล้วโอ้โห เอาว่ะมาว่ะมาครับวันนี้เราจะหาของที่ถูกที่สุดบ้างในตลาดนะครับพอดีว่าคลิปที่แล้วลงไปคืองงมากอยู่ๆยอดวิวก็รุ่งเลยนะครับถือว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาให้สุดคือผมตั้งใจว่าจะหาแบบตัวแบบตึงๆตัวที่แบบเมื่อก่อนเฮ้ยแมลงปอเฟรนช์ฟรายเอ้ยเธอมีมีมีเฟรนช์ฟรายมีแรคคูนคิสเนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะครับผมก็จะไปหาแบบราคาถูกๆเลยนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าตอนนี้คนติดตามผมแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือแม่งน้อยจะจัดจริงๆอันนี้คือผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าน้อยจริงๆก็ฝากกันกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปดีๆป่ะวะดีแหละอ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่โลกเทรดกันดีกว่าแล้วก็มีน้องๆนะครับมาสอนเทรดด้วยว่าเทรดแบบนี้แบบนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงว่าเทรดยังไงคือเขาบอกว่าให้เรากดไปที่ index นะครับอยากได้ตัวไหนเราจิ้มได้เลยนะครับแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เต้ยครับผมขอซื้อดีโลลุงได้ไหม สองหมื่นห้าพัน โทเค็นคนดูว่าผมคุ้มหรือว่าไม่คุ้มหรือว่ายังไงคอมเมนต์บอกหน่อยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยอ่า rainbow rainbow ดีโลนะครับแล้วก็ rainbow rainbow ดีโลจริงๆอ่ะตอนเนี้ยมันมี passive หรือว่า buff ที่ดีกว่า rainbow แล้วนะครับก็คือ nightmare ใช่ไหมนั่นแหละก็คือตอนนี้มีคนเสนอนะครับ สองหมื่นห้าพัน โทเค็นผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าบอกเมนเมนบอกได้ไหมกลัวโดนหลอก <laughs> ถามก่อนเออกลัวโดนหลอกโดนหลอกมาเยอะแล้วอย่าหลอกพี่เลยได้ไหมคนดูอ่ะเดี๋ยวเราจะกดที่ index นะครับผมอยากได้สัตว์เลี้ยงเอาเป็น raccoon แล้วกันอ่ะกดไปได้เลยเหรอจริงไหมเนี่ยหาคนขายเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรอเหมือนเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า เลยอ่ะหุ้ยโคตรดีขอบคุณน้องคนนั้นมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่ขอชื่อน้องได้ไหมเดี๋ยวตามไปให้โทเค็นหนึ่งร้อยนะครับถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวพี่ให้ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะขอบคุณมากเหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังมองหาโทเค็นหรือว่าไอเทมต่างๆสัตว์เลี้ยง Grow a Garden นะครับไปจัดกันได้เลยที่ Nemo Shop นะครับบอกเลยว่าที่เดียวเท่านั้นนะครับคุ้มมากโทเค็นตอนนี้ผมหา raccoon กันแล้วกันเข้ามาในเซิร์ฟแล้วโปรโมทนิดนึงนะครับพอดีเขาสปอนเรามานานมากๆนะครับอันนี้คือคิดเซนเท่าไหร่ตอนแรกเราซื้อไปพันแปดร้อยแต่ว่าตัวใหญ่นะครับอันนี้เท่าไหร่ สามพัน คือแพงอะไรวะมันแพงอะไรอ่ะอายุแค่เก้าอีกนะเพื่อนโอ้แต่แล้วมันพันหนึ่งอยู่แล้วนะถ้าเจอ หนึ่งพัน นี่คือผมว่าซื้อได้เลยนะแล้วมันคือราคาต่ำปะวะ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวหาก่อนนะอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยอันนี้คือเล่นไม่ทันนะตัวพวกนี้เล่นไม่ทันหาอีกนะครับหมึกเหรอเฮ้ยกบนี่ว่ากบหกกิโลนะครับน้ำหนักไม่ใช่หนักน้ำหนักเวลสามสิบสอง nightmare โอ้สู้ร้าน Nemo Shop ไม่ได้นะอย่างเงี้ยร้าน Nemo Shop นี่กบนะครับสิบห้าวิ nightmare เวลร้อยนะครับหรือว่าอายุหนึ่งร้อยนั่นแหละราคาโคตรถูกลองไปดูกันได้ไม่พูดราคาแล้วกันไปดูกันได้ครับ Nemo Shop เฮ้ย raccoon จริงปะเนี่ยผมว่าอันนี้แปดร้อยห้าสิบเราซื้อไว้ก่อนไหมเออผมไม่รู้ว่าผมซื้อไว้ก่อนแล้วกันอ่ะได้ไหมอ่ะได้ปะเนี่ยเดี๋ยวมันสามารถดูได้หรือเปล่าครับว่าเราได้หรือเปล่าฮิตเตอรี่ไม่ได้หรอใช่ไหมไม่ได้ครับโอ้โห โอ้เลยอะ raccoon หมดยังเดี๋ยวผมขอรอดูก่อนนะ <laughs> อันนี้คืออะไรหงเหรอ swan ปะเนี่ยเดี๋ยวดูดิว่าเท่าไหร่เราเก็บตัวยักษ์กันไหมน้องๆแม่งน่าเก็บว่ะตัวยักษ์ swan อยู่ไหนเนี่ย swan มันไม่ใช่ swan หรือเปล่ามันคือเทนโชโซรุหรือเปล่าครับใช่ไหมเอาไปแล้วอันนี้คืออะไรครับเอ้ย peacock อันนี้คือยี่สิบเอ็ดกิโลเวลร้อยก่ำนะเอาจริงๆแต่ว่าติด rainbow คือก่ำนะครับก็ทุกคนดูนี่แล้วกันนะครับอันนี้ผมไปจัดมาจากดีโมนะครับเอาดีโมเนี่ยอ่ะมีอยู่ไม่อยู่นี่ครับเป็น nightmare นะครับผมเวลร้อยหกสิบกิโลโคตรใหญ่เชื่อไหมถ้าผมตั้งประมาณสักเท่าไหร่อ่ะพันโทเค็นก็มีคนซื้อ สองสามพันอ่ะนี่อันนี้มันตั้งเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันตั้งเจ็ดร้อยผมตั้งพันหนึ่งยังออกเลยตัวนี้ไม่น่าซื้อเท่าไหร่วันนี้ไม่น่าซื้อเลยว่ะนี่ก็ไม่น่าซื้อโอ้โห แมลงปอยี่สิบเอ็ดโทเค็นเองเหรอจริงปะเนี่ยอันนี้แพงครับเพราะว่าเราเคยเจอร้อยกว่าๆนะ butterfly เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆดูคือเราต้องดูตลาดไปเรื่อยๆนะครับเพิ่งมาเล่นนี่ไงและคูณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน โทเค็นอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย คืออะไรอะน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะเลยนะผมดูแค่น้ำหนักเป็นหลักเลยอะไม่ได้เยอะอะไรเลยนี่ครับเป็นไฟเห็นไหมสามร้อยห้าสิบแต่ว่าเวลหนึ่งคือเราต้องดูเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้สนใจแบบเวลอะไรอยู่แล้วเอาเน้นถูกๆไว้ก่อนคิสเนส สองพันหกร้อย ถือว่าแพงนะซื้อ สองพัน ดีกว่านี่คือเราเริ่มจำราคงราคาได้นะครับอันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อย จริงๆคิสเนสเราสามารถดู index ได้เลยนะว่ามันขายเท่าไหร่อะไรยังไงคิสเนสอ่ะตอนนี้คือราคานะครับเมื่อวันที่หกประมาณเก้าร้อยแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆคือผมว่า base มันประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ผมว่าโอเคนะ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กำลังได้ครับ หนึ่งพันสองร้อย นี่ถูกผมว่า หนึ่งพันสองร้อย ถูกก็คือราคากลางใช่ไหมอันเนี้ยมันจะหาได้เลยดิมีแต่คนขายเกินราคากลางอะดิแมลงปอเฮ้ย butterfly จริงปะเนี่ยผมขอซื้อได้ปะอยากอยากรู้ซื้อยังซื้อแล้วนะครับโอ้โห เก้าสิบเก้าอ่ะจริงปะวะเนี่ยเก้าสิบเก้าอุ้ยคือถูกมากนะครับแต่จริงๆเอ้ยอันนี้กบสิบห้าวิหรือเปล่าไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ butterfly สามสิบเก้าเมื่อกี้เราซื้อเก้าสิบเก้าโอ้โหเราซื้อแพงนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหาราคาประมาณนี้ดูนะครับว่าเจอไหมเอออุ้ย raccoon ยักษ์ว่ะน่าจะแพงเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raccoon ยักษ์อันนี้ สองพัน แต่เข้าใจได้คือมันตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะเนี่ยมันตัวใหญ่มากแต่เราไม่ได้อยากได้ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับหรือว่าเอาดีวะแม่งราคาเท่ากับคิสเน่เลยอะไม่เอาดีกว่าผมว่าผมสามารถเจอถูกกว่านี้ได้ไม่รีบโอ้ดิสโก้แพงอะดิสโก้เจอถูกสุดสองร้อยนะเพื่อนอ่ะเราเริ่มเจอถูกกันนะเห็นไหมคิสเน่เห็นปะคิสเน่ถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมว่าพันห้ากำลังดีอันนี้คือยังแพงอยู่นะครับเราเราลองต่อกับเขาไม่มีการต่อรองสักเล็กน้อยนี่เขาอยู่ประมาณเนี้ยอ่า I can buy คิสเน่พันห้าร้อยนี่เขาอยู่ไหมอยู่หรือเปล่ารอนะครับรอเราเจ้าของมาตอบแต่ว่ามีจริงๆอะผมว่าตรงเนี้ยแม่งไม่ควรมีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมแทบไม่ได้เดินเช็คเลยอะเขาจะปรับให้ป่ะรอดูนะครับคนนี้ใช่เจ้าของป่ะเนี่ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่เจ้าของเหมือนจะไม่มีการตอบกลับหรือเปล่าไอ้นี่มันขายแพงจังวะมันขายอะไรเวลร้อยโอ้ตัวใหญ่นะอันนี้คือตัวใหญ่โอ้มันขายความตัวใหญ่อันนี้อันนี้ตัวใหม่ไม่นี่หว่าแต่เจอแล้วคูณ หนึ่งพัน นะครับผมผมขอซื้อเก็บไว้ตัวหนึ่งได้ป่ะเป็นศึกษาอ่ะถือว่าศึกษาแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน ตัวหนึ่งตัวเดียวพอแต่ถ้าใครอยากจะไปจัดและคูณถูกๆก็ที่นีโม่ได้เลยนะครับจับไปแล้วตัวหนึ่งเป็นศึกษาแล้วกันนะครับอันนี้สิบห้าวิหรือเปล่าเนี่ยหุ้ยสิบห้าวินะถ้าทุกคนทำเวลหนึ่งร้อยไม่เอาดีกว่าครับอืมผมว่าผมไม่เอาดีกว่าได้แรคคูณมาแล้วเดี๋ยวลองเอาไปใช้จริงไหมว่าได้หรือเปล่าได้แหละคิดนี้เท่าไหร่เนี่ยสองพันหกแพงไปจ้าแพงไปเด้ออ่ะตอนนี้ผมได้แรคคูณแล้วอุ้ยอันนี้คือยังไม่ถูกสุดว่าผมมาตามล่าตัวที่ผมยังไม่มีดีกว่าเนาะวนๆไปวนๆมานั่งดูเนี่ยอ๋อมันมีแบบเลนอันนี้คืออะไรวะ rainbow อะไรเนี่ยมีด้วยเหรอเออเดี๋ยวผมอยากหาตัวนี้มากเลยแรปหกร้อยนะครับมาหากันผมว่าแม่งหลักพันตัวเนี้ยเอาเซิร์ฟเต็มไม่ยอมอ่ะอ๋อมี cooldown ด้วยนะครับคือมันจะไปเซิร์ฟเดิมปะวะผมกลัวนี่แหละปึ๊บเซิร์ฟเดิมปะเนี่ยผมเจอข้อเสียละเกมมันแก้ได้ไหมเนี่ยทุกคนแบบเนี้ยเวลาเซิร์ฟมันเต็มอ่ะเพราะว่าตัวในฮิตนะอยากได้มากเฮ้ยตัวนี้ปะเท่าไหร่อ่ะโอ้ตัวนี้ร้อยกว่าเองเหรอลองดูดิถูกนะโอ้โหเต็มอีกแล้วไอตัวเนี้ย rainbow เจ็ดร้อยอ่ะถ้ามีผมจัดนะผมพูดเลยเจ็ดร้อยอ่ะถูกกว่าและคูณอีกอ่ะมีครับเดี๋ยวเราลอดูที่อันนี้อาจจะจบที่อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแม่งเพลินดีว่ะน้องๆอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับ Grow a Garden ตอนเนี้ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับมีแต่คนบอกว่าอยากให้พี่เริ่มโทเค็นจากศูนย์แล้วก็แบบไปหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าสนใจเออเดี๋ยวจะทำให้ถ้ามีเวลานะครับมันน่าใช้เวลาเยอะอยู่คลิปหนึ่งอ่ะคิดว่านะครับแต่ถ้าอยากให้พี่ตามหน้าหาของดูของเนี้ยบอกได้เลยนะอันนี้คือ ruby เหรอสี่ร้อยนะครับแต่ว่าน่าจะติด rainbow ป่ะเวลร้อย rainbow เอ้ย nightmare ครับโอเค อุ้ยเอาเรื่องนะตึงตึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว butterfly เท่าไหร่โอ้โหแม่งผมไปซื้อเก้าสิบเก้าอันนี้แปดสิบเก้าถูกกว่าโอเคเห็นไหมเราเริ่มรู้แล้วนะครับว่าตัวไหนอะไรยังไงเพราะผมโดนไปแล้วอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแพงนะเอาดีๆแพงครับถือว่าแพงถ้าเจอแบบคือผมว่าไม่ควรเกิน wrap เท่าหนึ่งประมาณสี่ร้อยกำลังโอเคเพราะ wrap มันก็บอกอยู่แล้วนะครับ T-Rex โอ้โห T-Rex ถูกจังวะซื้อไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับตัวหนึ่งเก็บไว้เก็บไว้ซื้อยังอ่าซื้อแล้วเก็บไว้เป็นแบบอุทาหรณ์นะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ bone blossom นะครับไม่เอาอ่ะผมมีแล้วมีเป้าไม่รู้แต่บอกว่ามีแล้วไว้ก่อนหูยอะไรเนี่ยอันนี้เต่าเหรอโอ้แปดร้อยห้าสิบผมถือว่าแพงว่ะจริงๆถ้าสักห้าร้อยหกร้อยกำลังดียังบังบูธหลังปะเนี่ยเอ้ยไม่บังไม่บังไม่มีคนขายเดี๋ยวบูธหลังนี่ครับเจอกันแล้ว ห้าพัน ขายเกินราคาเท่าหนึ่งซึ่งถ้าเอาจริงๆผมว่าถ้าถ้าแบบ สี่พัน นะผมอาจจะจัดถ้า สี่พัน นะอาจจะจัดคนดูว่าดีคุ้มปะ สองพันห้าร้อย เนี่ยไอ้ ห้าพัน อันเนี้ยคุ้มไหมถ้า สี่พัน อ่ะเราจัดเดี๋ยวผมลองต่อนะครับอ่า Rainbow Dragon can สี่พัน นี่เราต่อเลยถ้าได้ผมเอานะผมพูดเลยเจ้าของร้านอยู่แถวนี้ปะเจ้าของร้านชื่อ วัน เอส เอส ที คนไหนวะไอไอคนที่ชื่อนีดปะเนี่ยอยู่ข้างบนร้านเนี่ยอ่าใช่ครับมันตอบปะลดให้ไหมไม่ลดอ่ะฮัลโหลฮัลโหล bro ฮัลโหล can โฟร์ เค Dragon Rainbow Dragon สี่พัน is expensive จริงเหรอแพงไปเหรอที่ผ่านแล้วเขาบอกว่าแพงเดี๋ยวเราเราดูแล้วกันไว้มาใหม่นะเพื่อนมีคนสอนนะฮะมีคนดีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู peacock ใหม่ดิ peacock น้ำหนักสี่สิบสี่กิโลไม่เอาไม่เอาอยากหา peacock อันนี้เหมือนกันนะสิบห้าวิมาแจกคนดูสักตัวหนึ่งน้องๆว่าไงเอ้ยอยากได้กันเลยดิเฮ้ยสามพันเหรอไอ้นี่ขายถูกจัดเลยอะเอาไหมผมเอาดีกว่าเนาะเวลร้อยด้วยติด nightmare อะเอาแล้วกันนะครับถือว่าลองลองแล้วกันเนาะเอาได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเพชร favorite ไว้จะซื้อยังไงอะ I cannot I cannot buy เดี๋ยวนี้เขาจะปลดให้ไหมถือว่าขายถูกนะซื้อได้ปะซื้อไม่ได้ yeah sorry add me add me อะไรวะมันชื่อว่าอันนี้เหรอใช่ไหมโอเคโอเคอ่ะ add ละ add ละไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังนะครับอันนี้คืออะไรสามหัวเหรออยากอยากซื้อว่าเก็บไว้เล่นวะซื้อเก็บไว้เล่นละกันนะตัวหนึ่งได้ไหมเอ้าหนีแล้วอ๋อผมซื้อแล้วนี่ไงเอ้านี่ได้ครับ <laughs> สามตัวคนดูว่าคุ้มไหมสองร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้เดี๋ยวดู index ดิมันชื่อว่าแคมิล่านะครับ C H I นี่ครับโอ้ไม่คุ้มใช่ไหมเนี่ยกูซื้อมาแพงด้วยสองร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เรา add เพื่อนไอ้นั่นไปอ่ะมันจะออกเซิร์ฟหรอหรือไงไม่ตามไปแล้วกันนะอดอุ้ยอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่แล้วคุณนี่คือเห็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันอะไรเงี้ยเยอะเนาะถ้าเจอแปดร้อยคือราคาถ้าเจอแปดร้อยนี่ผมว่าน่าน่าโดนว่ะอ๋อนี่คือเขาโชว์แล้วนะครับซื้อเลยไหมเมื่อกี้ผมเกือบซื้อ สองสามพันอะแปดร้อยอะไรซื้อเลยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ซื้อแล้วเอาเลยไม่รอครับเอาเลยอะไรเอาแล้วนี่ครับมาแล้วโอ้โห เอาว่ะมาว่ะทำอะไรได้เดี๋ยวผมลองไปแปลไหมคือถูกสุดจริงๆอ่ะมันหาได้มากกว่านี้แต่พี่คิดว่าสำหรับพี่นะครับอันนี้คือถูกอ่ะอ่าคิดเนี้ด้วยมันคือตัวนี้ใช่ไหมล่ะมันคือตัว Battle Pass นะครับแต่ว่าเราไม่มีเวลาเล่นหรอกเอาจริงๆนะพูดตรงๆเลยเล่นหลายเกมนะมันต้องทำ Battle Pass ให้ครบอ่ะหรือว่ามันสามารถปั๊มได้ Battle Pass อ่ะอันนี้ไม่ไม่รู้นะเขาก็ได้ไปนะครับในราคา หนึ่งพัน อ่ะมันคือตัวนี้นะครับนี่นี่ให้ดูว่าแบบหายังไงใช่ไหมเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนี่นี่มันคือตัวนี้ซึ่งยังไงมันก็เจ็ดร้อย Robux อยู่แล้วนะอันเนี้ยเห็นไหมแต่เล่นนานพูดเลยน่าจะเล่นนานว่ะนานปะ quest ก็เนี่ยให้ทำอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยรับก่อนคือถ้าใครมีเวลาเล่นก็เล่น skip ถ้า skip อะโหเอาเลยเอาเลยเออเนี่ยก็น้องๆก็คิดเอาละกันอะไรอะอ๋อ trade อย่างเงี้ยเหรอหรืออะไรใช่ไหมเขาจะ trade อย่างเงี้ยอ๋อนี่เพื่อนเรานี่หว่าใช่ไหมไม่ทันแล้วได้แล้วด้วยคุณดาวอ่ะรอรอเนี่ยมีแล้วเนี่ยเห็นปะว่าเรา go market อะไรเนี่ยมีแล้วเนี่ยมีแล้ว โอ้มันตัวใหญ่โอ้เอาดีๆเดี๋ยวผมค่อยไปทำก็ได้เพื่อนแม่งตัวใหญ่ว่ะนี่อันนี้เท่าไหร่นะของเราของเรานะครับเวลสี่สิบเจ็ดนะครับสเปกตรัมคืออะไรอะ spectral มันคือ buff ปะคืออะไรวะบอกผมได้นะมันขายแพงอะไอเนี่ยแต่ว่าตัวมันใหญ่ที่เห็นอะหรือว่ามันเยอะกว่าผมไม่รู้แต่เราไปดู buff ดิ buff มันคืออะไรวะ buff แบบ nightmare ปะตัวมันเลยดูใหญ่ใช่ไหมไหนลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์อ๋อนี่ไงแรปมันทำไมมันถึงแพงอ๋อมันเป็น nightmare นะครับอืมซื้อเลยไหมคือเราก็จะมีสองตัวถูกปะเอาดีไหมเนี่ยบิดบิดมันได้ปะ <laughs> บิดมันได้ไหมอะผมมองว่ามันไม่น่าต่างปะสามสิบแปดกิโลร้อยแต่ว่าเป็น nightmare ซึ่งของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ครับโอ้อยากได้บูธอันนี้ว่ะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คราคาบูธอันนี้ก่อนไอ้มังกรเมื่อกี้ผมรอดิวนะครับคือมันต่างกับตัวของพี่ยังไงวะเดี๋ยวให้ดูนะครับมังกรไม่น่าวางสวนเลย <laughs> ไม่น่าวางสวนเลยเดี๋ยวเช็คราคาไอ้บูธก่อนนะครับ หนึ่งพัน จริงป่ะเราดูดิก็ดีนะเอาจริงๆอ่ะมันไม่ต้องเสียเงินเยอะครับเจอแล้วครับคิสเนะตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย อืมนี่ไงเจอละโอ้นี่ตัวอะไรตัวใหญ่จังวะขายอะไรเนี่ยอันนี้หรอใช่ไหมไม่ใช่อ๋อขายตัวนี้ขาย หมื่นห้าพัน เลยเหรอสามสิบเก้ากิโล nightmare เฮ้ยอันนี้แลกคูณแปดร้อยว่ะจริงป่ะนี่แปดร้อยสี่สิบหกโคตรถูกอะแต่เราซื้อมาแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เจ็ดร้อยโอ้โหเจ็ดแลกคูณถูกแล้วว่ะต้องใจเย็นๆนะอย่าไปรีบเฮ้ยผมเจอว่ะ ห้าพัน แม่งแพงไปป่ะวะแต่เจอนะ ห้าพัน สองพันเก้าสิบเก้า อุ้ยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะที่มันจะเสนอเราอะมันแพงอะไรวะทำไมของเรามันไม่แพงวะเดี๋ยวผมลองไปดูทีนึงแม่งแพงจัดเลยนะ Rainbow First Dragon เพราะมันไม่ร้อยหรอใช่ไหมผมกลัวแบบกลัวเข้าใจผิดเว้ยหลักๆแล้วอะผมน่าจะซื้อตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าทำไมมันไอตัวพอมันไม่ร้อยราคามันจะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมทุกคนไม่ไหวนะครับอันนี้เราเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน ห้าพัน ไม่ไหว สองพัน ผมสู้อยู่นะเฮ้ยเจอว่ะเจอง่ายนะเอาจริงๆแต่อยากให้แบบมัน warp ไปเหมือน Pet Simulator เลยอะว่าเรากำลังหาชิ้นนี้อยู่ชิ้นนี้อยู่อะไรเงี้ย warp ไปตรงบูธนั้นเลยอะมันไม่ warp ครับเราก็ต้องมาไล่เลาะดูอย่างเงี้ยเอออะก็ไล่เลาะเลาะเลาะดูไปนะครับอ่ะเจอแล้วอันนี้ สามพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้ สามพันห้าร้อย นะครับก็ยังไม่ซื้อละกันคือพยายามเอ้ยอันนี้สิบห้าวิป่ะเนี่ยใช่ไหมสิบห้าวิป่ะไม่ชัวร์ว่ะแต่ราคา ห้าพัน โทเค็นอะน้องๆลองซื้อไหมล่ะ <laughs> ลองซื้อไหมอันนี้ยังไม่ถึงสิบห้าวิขายแพงจังวะเอาเป็นว่าถามน้องๆแล้วกันคลิปนี้ผมไม่อยากใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับโทเค็นมีน้อยด้วยก็ตอบได้นะครับว่าหมึกสิบห้าวิเนี่ยขั้นต่ำกิโลตอนนี้ผมน่าจะล้อหาดีอุ้ยนี่พันสี่ถือว่าถูกมากนะครับโอ้อันนี้สิบห้าวิเนี่ยอันเนี้ยคือผมรู้แค่ของนกยูงอ่ะโอเคเดี๋ยวหาต่อนะครับไม่รีบไม่รีบมันแพงไปอ่ะบูดี้เจเมื่อกี้สามพันห้าตอนนี้คือเราจดแล้วนะเราเจอ สามพันห้าร้อย เรื่อยๆครับ สองพัน ผมถึงจะซื้อเป็นราคาที่ผมไหวนะ สองพัน ถ้าแพงกว่านี้ก็คือไม่ไหวอุ้ยเจอว่ะ สองพันเจ็ดร้อย อู้ สองพันเจ็ดร้อย แต่จริงๆอยากได้ สองพัน นะครับไม่รีบแม่งดีว่ะคือรอบหน้าอะไรมาใหม่ๆผมไม่เติมละผมมานั่งรอซื้อดีกว่าน่าจะดีกว่านะครับผมว่าผมจะลองวิจัยดูว่ะว่าหมึกสิบห้าวิกิโลแต่ไม่ใช่หกสิบโลแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ยสิบห้าวิแน่นอนครับตัวเนี้ยจริงๆอยากซื้อมากเลยนะ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวลองต่อนะครับโอ้โหไอ้นี่นี่หนักเลยอะแม่งขาย หนึ่งหมื่น เอาเหอะเอาคนเดียวเลยหมื่นนึงกินเต็มเลยนี่โอ้โหที่นี้พันสามเนี่ยเจอแหล่งแล้วครับโคตรถูกแค่คูณอะไรเนี่ยยักษ์หรอ แพงจังวะอุ้ยอันนี้หนึ่งหมื่นเลยอ่ะน่าจะเป็นอันเก่านะครับที่ผมไม่ได้เล่นอ่ะอันเนี้ยหกเก้าเก้า หนึ่งหกเก้าเก้าอันนี้คือถูกนะไอตัวเนี้ยมาแล้วอันนี้คือความหวังนะถ้าไม่ได้ก็อาจจะดูคลิปหน้าโอ้โห แปดพัน เพื่อนคือตอนนี้ผมเจอราคาแล้วประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นี่คือถูกนะครับถ้าเยอะกว่านี้คือแพงตอนนี้นะแพนด้าตัวอะไรเนี่ยไม่รู้โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือผมหาโคตรนานบางทีก็ได้ไม่ได้นะครับแล้วเวลาผมมีจำกัดนะครับหามาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะทุกคนเออก็เดี๋ยวคลิปหน้าคิดว่าเดี๋ยวคงจะมาเดินเลาะตลาดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมานั่งดูตลาดแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำคอนเทนต์แล้วแบบเริ่มโทเค็นจากศูนย์จากอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้นะครับอยากให้พี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ขอฝากร้าน Nemo Shop ไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนกันด้วยนะครับสนใจอะไรต่างๆเกม Grow a Garden หรือว่าเกมอื่นๆมากมายใน Roblox ก็ไปใช้บริการ Nemo Shop ได้เลยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย